วันอังคารที่ 20 พฤษภาคม 2568 ครับ เช้านี้ ที่ บ้านปางพระราชทานหมู่ที่ 15 ตำบลแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงรายครับ เช้านี้ก็ เราก็มาพ่นปุ๋ยทางใบนะครับสำหรับเช้านี้นะครับ ขณะนี้ก็เวลาอยู่ที่ประมาณ 7 นาฬิกานะครับ 7 โมงเช้านะครับผม ก็เริ่มแสงแดดอ่อนๆนะครับเราก็พ่นฮอร์โมน หรือว่าปุ๋ยทางใบนะครับ วันนี้เราพ่นมีทั้งซิงค์นะครับ ผสมซิงค์เข้าไปนะครับ แล้วก็แมกนีเซียมนะครับ แคลเซียมโบรอนนะครับ แล้วก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ที่เราผสมเข้าไป แล้วก็มีน้ำส้มควันไม้นะครับ เพื่อไล่แมลงด้วยนะครับ สำหรับเช้านี้ก็ผสมอยู่ 3-4 ตัวนะครับ ที่เป็นตัวยานะครับ หลังจากที่เมื่อวานเราได้ ตัดยอด ต้นที่มีอายุตั้งแต่ 1 ปี ปีกว่านะครับ และจะเข้า 2 ปีนะครับ เช้านี้ก็เลยมาพ่น ปุ๋ยทางใบสักหน่อยนะครับ เพราะเนื่องจากช่วงนี้ฝนตกชุกนะครับ แล้วก็ อาจจะมีเชื้อราด้วยนะครับ วันนี้เราก็ พ่นป้องกันนะครับ จะมีผสมเชื้อราลงไปด้วยนะครับ ยากำจัดเชื้อราผสมลงไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันนะครับช่วงนี้ฝนตกชุกความชื้นในดินก็อาจจะสูงนะครับ ก็เป็น แหล่ง เพาะพันธุ์เชื้อราได้อย่างดีนะครับ ก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับ เช้านี้อากาศก็ยังถือว่าเย็นสบายนะครับ แสงแดดอ่อนๆนะครับ ให้ปุ๋ยทางใบก็เริ่มพ่นตอนเช้าเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ 7 โมงเช้านะครับ ส่วนแปลงนี้ของผมก็ใช้เวลาพ่นอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ถัง 20 ลิตรนี่ใช้ทั้งหมด 6 ถังนะครับ ผมก็ลากสาย 20 เมตรนะครับ เป็นแบบเครื่องพ่นแบบแบตเตอรี่นะครับ พ่นทั้งหมด 6 ถังนะครับ ก็ 120 ลิตรนะครับ ส่วนผสมต่างๆที่ผมได้บอกไปนะครับ ผมก็เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ผสมกัน เรียบร้อยแล้วก็ใส่แกลลอนไว้เรียบร้อยนะครับ เตรียมไว้สำหรับเช้านี้นะครับ พอเช้านี้มาก็เอาเครื่องพ่น มาก็ผสมน้ำ 20 ลิตรนะครับ ก็พ่นอย่างตามที่เห็นเลยนะครับ เพื่อความ สวยงามของต้นทุเรียนนะครับ แล้วก็เป็นการสังเคราะห์แสง ที่ดีนะครับ วันนี้ก็ผสมแมกนีเซียมเข้าไปด้วยนะครับ มีซิงค์แมกนีเซียม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ที่เราผสมเข้าไปนะครับ แล้วก็มียาป้องกันเชื้อรา ด้วยนะครับ ที่เราผสมเข้าไปนะครับสำหรับเช้านี้นะครับผม แล้วก็มีน้ำหมัก จุลินทรีย์ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ที่เราต้องเป็นพระเอกเลยนะครับ ก็แคลเซียมโบรอนนะครับ ก็ผสมเข้าไปด้วยนะครับ เป็นธาตุอาหารเสริมอาหารรองแล้วก็ ใส่ให้ครบนะครับไหนๆก็เราพ่นละนะครับพ่นทางใบเสร็จนะครับ ทั้งลำต้นนะครับ แล้วก็พ่น ตรงหน้าดินด้วยนะครับ อย่างน้อยก็2 ชั่วโมงครับ แปลงนี้100 กว่าต้นครับ พอได้ครับพอได้ ถังพ่นยานะครับ ขนาด 20 ลิตรนะครับ แบบเทอร์โบคู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับพ่น 6 ถังแบตเตอรี่ยังเหลือๆนะครับ ก็ยังพ่นได้สบายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องรอให้ต้นทุเรียนสูงกว่านี้ก็อาจจะเปลี่ยนเป็น ระบบน้ำมันนะครับ ซึ่งมีแรงดันบาร์ที่สูงกว่านะครับ ตอนนี้ต้นทุเรียน ยังไม่สูงมากนะครับ ยังเอาอยู่นะครับ เครื่องแบตเตอรี่ก็ ยังพ่นได้นะครับ ต้น 2 ปีกว่า 3 ปีก็พ่นได้อยู่นะครับ อันนี้ผมใช้ด้ามพ่นอยู่ที่ประมาณเมตร 20นะครับ ด้ามพ่นยานะครับ ยังไม่ได้ต่อไม้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้แรงดันก็โอเคนะครับ ตามภาพที่เห็นนะครับ ใช้งานสะดวกสบายนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่เต็มก็ 6 ถังนี่พ่นได้สบายๆเลยครับ เราไม่ต้องไปแบกนะครับ ผมลากสายยาว 20 เมตรนะครับ ก็แรงดันโอเคนะครับ แรงนี้ก็ย้ายอยู่ 6 จุดนะครับ ก็ ธรรมดาครับ พอสายแค่ 20 เมตร ก็ขยับไปทีละนิดทีละนิดนะครับ พ่นให้เต็ม ตรงพุ่มหมดนะครับพ่นทั้งใบทั้งลำต้นนะครับ แล้วก็หน้าดินนะครับพ่นหมดเลยนะครับ เพราะว่าต้นทุเรียนจะได้นำไปสังเคราะห์แสงในยามเช้านะครับ ฮอร์โมนพวกปุ๋ยทางใบ ทุเรียนสามารถนำไปใช้DOiTungได้เลยนะครับ เราก็ใส่หน้ากากป้องกันด้วยนะครับ ใส่ถุงมือ เราก็ต้อง save ตัวเองครับ สวมหมวกสวมแว่นตาด้วยนะครับ ก็ถือว่าแรงนะครับ ดูละอองละอองเป็นฝอยดีมากนะครับ ถือว่าแรงใช้ได้นะครับ ถังขนาด 20 ลิตรแบตเตอรี่ นะครับเทอร์โบคู่นะครับ 2 หัวพ่นนะครับ ที่เป็น แรงดันก็โอเคอยู่นะครับ เครื่องนี้ใช้มาเกือบปีแล้วครับ ใช้ได้ดีมากนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ แบตเตอรี่ก็ยังเอาอยู่นะครับ